สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน คณิตศาสตร์เล่มสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ มาดูแบบฝึกหัด เก้าจุดสอง นะคะ รูปหลายเหลี่ยม ข้อที่หนึ่ง เขียนชื่อของรูปหลายเหลี่ยม มาดูรูปแรกนะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รูปนี้มีแปดด้านนะคะ ก็จะเป็นรูปแปดเหลี่ยมค่ะ ต่อไปรูปที่สองนะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกด้านนะคะ ก็จะเป็นรูปหกเหลี่ยมค่ะ ต่อไปรูปที่สามนะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าด้านนะคะ ก็จะเป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าด้านนะคะ ก็จะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดด้านนะคะ ก็จะเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ มาดูหน้าถัดไปนะคะ ข้อที่สอง ระบายสีรูปหลายเหลี่ยมชนิดเดียวกัน ด้วยสีเดียวกัน และเติมคำตอบ เรามาระบายสีกันเลยนะคะ ก็จะมีรูปห้าเหลี่ยม ครูระบายเป็นสีฟ้าค่ะ รูปหกเหลี่ยมนะคะ ครูระบายเป็นสีเขียว รูปเจ็ดเหลี่ยม ครูระบายเป็นสีชมพู รูปแปดเหลี่ยม ครูระบายเป็นสีน้ำเงิน รูปสี่เหลี่ยม ครูระบายเป็นสีเหลือง และรูปสามเหลี่ยมนะคะ ครูระบายเป็นสีขาวค่ะ เสร็จแล้วเรามาเติมคำตอบกันนะคะ รูปห้าเหลี่ยมมี นับสีฟ้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่รูปค่ะ ต่อไปรูปหกเหลี่ยมมี นับสีเขียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามรูปค่ะ ต่อไปนะคะ รูปเจ็ดเหลี่ยมมี นับสีชมพูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามรูปค่ะ และต่อไปนะคะ รูปแปดเหลี่ยมมี นับสีน้ำเงินค่ะ หนึ่ง สอง มีสองรูปค่ะ มาดูหน้าถัดไปนะคะ ข้อที่สาม เติมคำตอบ ข้อหนึ่งนะคะ รูปนี้เป็นรูปที่ประกอบด้วยรูปหลายเหลี่ยมหลายชนิด เช่น ดูจากรูปนะคะ ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปหกเหลี่ยม และก็รูปแปดเหลี่ยมนะคะ ต่อไปข้อที่สอง รูปนี้เป็นรูปที่ประกอบด้วยรูปหลายเหลี่ยมหลายชนิด เช่น จากภาพนะคะ ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสี่เหลี่ยม และก็รูปห้าเหลี่ยมนะคะ